สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ DJ KATHY Channel นะคะ กลับมาเจอกันเช่นเคยค่ะ เราไม่ได้เจอกันมาประมาณน่าจะเป็น 4-5 วันแล้ว เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างสบายดีนะคะ ตอนนี้เคที่นั่งอยู่ในออฟฟิศ คือไม่รู้จะนั่งที่ไหนนอกจากในออฟฟิศนะคะ แล้วก็มันไม่มีขากล้องนะคะ มันพังนะคะ ก็เลยนั่งแบบยองๆแบบนี้พูด วันนี้เคที่จะมาคุยถึงหัวข้อ ที่ว่า ทำไม DJ KATHY ไม่ย้ายมาอยู่กับสามีฝรั่งที่ออสเตรเลีย ทำไมถึงอยากจะอยู่ที่เมืองไทย มีคำถามนี้ถามเคที่มาทั้งเพื่อนคนไทยที่อยู่ที่นี่ที่มาเจอกัน แล้วก็เพื่อนคนไทยที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยนะคะ เขาถามมา เคที่จะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เคที่เจอสามีครั้งแรก เคที่ก็คุยกับเขาเลยว่าเคที่ต้องการที่จะอยู่ที่เมืองไทย อยากจะให้คุณเนี่ยไปอยู่ที่เมืองไทยกับฉัน ไม่ได้ต้องการหาสามีที่จะย้ายสามีมาอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกันแต่อย่างใด นั่นคือข้อตกลงของเราตั้งแต่ครั้งแรกที่เคที่เจอกับสามี ก็เล่าให้เขาฟัง คือพูดกับเขาตรงๆชัดเจนไปเลย จะได้รู้ว่า ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราตกลงแต่งงานกันใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะมาอยู่กับเราได้ไหม นะคะ เพราะว่าเขายังไม่เกษียณนะคะ ก็ยังทำงานอะไรอย่างนี้ได้อยู่ ทีเนี้ยเขาก็โอเค เราตกลงคุยกันตั้งแต่ครั้งแรกเข้าใจกันดี ว่าโอเค เดี๋ยวเราไป สร้างบ้านอยู่ด้วยกันที่เมืองไทย เพราะว่าอะไรจุดประสงค์สำคัญที่อยากจะอยู่กับพ่อแม่ นะคะ อยากจะอยู่ดูแลเขาในยามที่เรายังคงแข็งแรงยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เคที่อยากจะอยู่ดูแลพ่อแม่ นะคะ อยากจะอยู่เป็นเพื่อนเขา อยากจะอยู่ ทดแทนตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นนะคะ คือพ่อกับแม่เคที่เนี่ยเขาไม่ค่อยสบายเขาไม่ค่อยแข็งแรง เดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะคะ เป็นโรคคนแก่หลายโรคเลย ฉะนั้นเนี่ยเคที่ก็คิดแล้วว่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ตัดสินใจตกลงแต่งงานกับสามี ตั้งแต่ที่เราเจอกันอย่างที่บอก ก็ตั้งใจเลยว่าจะอยู่ที่เมืองไทย ไม่ได้ต้องการที่จะย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศแต่อย่างใด แต่ถามว่า สามีเคที่เนี่ยเขาชวนไหม ใจลึกๆจริงๆเนี่ยเขาอยากจะให้เรามาเป็นคน ที่นี่ด้วยซ้ำรวมถึงที่เยอรมัน เพราะว่าสามีเคที่เนี่ยเขาเกิดอยู่ที่เยอรมัน แต่ว่าเขามาทำธุรกิจอยู่ที่ออสเตรเลียยังไงล่ะคะ เขาตั้งใจว่าเขาอยากจะให้เรา ได้สัญชาติออสเตรเลีย แล้วก็ได้สัญชาติเยอรมันนู่นนี่นั่น คือได้วีซ่าถาวรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าเขาก็ต้องยอมเรา เพราะว่าเราตกลงเราเคลียร์เราพูดคุยกันชัดเจนแล้ว เขาก็โอเคเขาก็เข้าใจ นะคะ เพราะว่าเคที่เนี่ย ไม่มีใครนะคะ พ่อกับแม่เคที่ก็จะมีเคที่มีน้องสาวนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมันกับครอบครัวของเขาแล้วก็มีหลานๆปีที่แล้วเคธี่ก็ไปเยี่ยมน้องสาวเคธี่ที่เยอรมันนะคะแล้วก็ถือโอกาสไปเยี่ยมย่าคือแม่ของสามีด้วยครั้งแรกเลยนะคะปีที่แล้ว แล้วก็เคธี่ก็มีพี่ชายค่ะพี่ชายเคธี่เนี่ยเขาอยู่ที่ชัยภูมิกับครอบครัวของเขาลูกผู้ชายนะคะแล้วเคธี่ก็มีน้องสาวคนที่ติดกับเคธี่นี่แหละเป็นน้องสาวคนกลาง ซึ่งน้องสาวเคธี่เนี่ยก็ทำเรื่องย้ายจะย้ายไปสอนที่อุดรทางฝั่งสามีของเขาฉะนั้นก็ไม่มีใครละนะคะพ่อแม่เคธี่ก็จะ มีเคธี่แค่คนเดียวที่จะคอยอยู่เป็นเพื่อน คอยอยู่ดูแล คอยพาไปรับยาพาไปเช็คตรวจเลือดอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าทุก3เดือนเนี่ยแม่เคธี่เนี่ยจะต้องเข้าเมืองโคราชเพื่อไปรับยากับคุณหมอแต่ว่าตอนนี้มันติดโรคระบาดโควิดใช่ไหมคะคือทางโรงพยาบาลโทรมา ว่าเดี๋ยวยังไงส่งยามาให้ที่บ้านก็ไม่ต้องไปแต่ปกติเนี่ยทุก3เดือนเคธี่หรือไม่ก็น้องสาว ลาโรงเรียนนะคะจะต้องมีคนใดคนหนึ่งขับรถพาพ่อกับแม่ไปรับยาที่โรงพยาบาล ในตัวเมืองโคราชนะคะฉะนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรเคธี่จึงไม่เหมือนกับหลายๆคน หรือว่าบางคนที่แต่งงานกับสามีฝรั่งแล้วจะต้องย้ายตามสามีฝรั่งมาอยู่ที่ต่างประเทศ บางคนมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็อาจจะมาอยู่บ้านนะคะมีลูกด้วยกันก็เลี้ยงลูกไปเป็นแม่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยดูแลบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นแม่บ้านธรรมดาแต่บางคนก็อาจจะได้ไปทำงานนอกบ้านด้วยเพราะเขาอยากทำอยากจะมีรายได้เป็นของตนเองบางคนต้องส่งเงินกลับบ้านนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะมาคุยกันในคลิปต่อๆไปนะคะแต่สำหรับเคธี่เนี่ย เคธี่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องมาหางานทำที่นี่เพราะว่าหนึ่ง เคธี่ทำไม่ได้อยู่แล้วเคธี่มา วีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ครั้งนี้จะมาอยู่แค่3เดือนแต่ว่ามันติดโรคระบาดนี่แหละค่ะก็เลยยังกลับไทยไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ปาไป6เดือนแล้ว ซึ่งเคธี่มีความรู้สึกว่าเคธี่คงได้กลับไทยก่อนสามีแน่ๆนะคะสามีเคธี่เขาก็อยากจะกลับไทยไปพร้อมกันละแต่ว่าเคธี่ว่าเคธี่ต้องไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเขาบินตามไปเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเราที่ไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศใช่ไหมคะนี่เคธี่อาจจะได้กลับก่อนนั่นแหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟัง กรณีของเคธี่เนี่ยคือถ้ามาทำงานเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าจะทำงานอะไร และที่สำคัญ สามีเคธี่แกก็ มีธุรกิจมีบริษัท นะคะเคธี่ก็ได้ช่วยสามีทำงาน นิดหน่อย เรื่องของบัญชีนะคะคิดบัญชีคือเหมือนกับเป็น รายรับเงินเดือนของพนักงาน แค่นั้นเองนะคะในทุกเดือน5เดือนมาแล้วที่ทำ 5-6 เดือนละก็จะช่วยเขา คิดเรื่องของบัญชี นะคะที่แค่นั้นแหละค่ะเพราะว่าเราก็อยากจะช่วยเขาทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็เรื่องของคำถามที่ถามมาว่าเขาไม่ได้ชวนเขาชวนอยากให้เรามาอยู่ด้วยซ้ำนะแต่ว่ามาไม่ได้อย่างที่บอกไปว่าอยากจะอยู่ที่บ้านดูแลพ่อกับแม่ นะคะน่าจะเป็นอะไรที่มันดีที่สุดแล้วเขาก็เข้าใจเขาก็บอกตอนต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้าน้องสาวคุณย้ายไปอยู่อุดรแล้วเนี่ยเราก็คงจะมีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้คือพ่อกับแม่ที่อยู่กับน้องสาวคนที่เป็นครูนี่แหละค่ะซึ่งเขายังไม่ได้ย้ายไปตอนนี้ตุลาเขาจะย้ายใช่ไหมคะก็ยังได้อยู่ด้วยกันช่วงเย็นเลิกเรียนแล้วก็เสาร์อาทิตย์แต่ถ้าเกิดว่าเขาย้ายไปตุลาแล้วที่ยังไม่ได้กลับไทยนั่นก็จะเป็นปัญหาอีกนะคะเพราะว่าเขาก็จะอยู่กันแค่2คนแล้วก็ เดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะคะแม่เคที่เนี่ยคือเป็นเยอะมากนะคะคือขากระเพกกระเพกเลยใช้3ขานะคะใช้ไม้เท้านะคะเคที่ก็เป็นห่วงเขามากเลยนั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุว่าเคที่คิดถึงระยะยาวนะคะเพราะว่าเคที่คิดแล้วว่าคงไม่มีใครได้อยู่กับพ่อแม่นอกจากเคที่ก็เลยตั้งใจจะอยู่ดูแลเขา นะคะ ตอนที่เรายังคงทำหน้าที่ลูกตอนนี้ได้นะคะแต่เรื่องของหน้าที่ภรรยาเราก็ให้เวลากับสามีเราเต็มที่อยู่แล้วก็ทำเต็มที่ในส่วนที่เคที่ทำได้นั่นแหละค่ะแล้วเขาเองก็เข้าใจดีเขาคือเราเข้าใจกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะนั่นก็มาเล่าให้ฟัง แล้วก็ เรื่องของเคที่เนี่ยอาจจะไปแตกต่างกับหลายๆคนอย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องย้ายมาอยู่ต่างประเทศแต่เราก็จะไปอยู่ที่ไทยบ้าง มาอยู่ที่ออสเตรเลียบ้างแล้วก็ไปที่ ยุโรปเยอรมันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับในคลิปนี้ถ้า ใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะรู้ รายละเอียดเรื่องอะไรถ้าเคที่สามารถเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็รู้ข้อมูล รายละเอียดเคที่ก็จะมาเล่าให้ฟังหรือจะถามเรื่องส่วนตัวของเคที่มาก็ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาฝากคำถามมาด้านล่างคลิปนะคะแล้วเคที่ก็จะมาทำเป็นคลิปตอบให้ฟังยังมีอีกหลายคำถามเลยที่ถามมานะคะยังมีอีกหลายคำถามเลยแล้วก็คงจะเป็นในส่วนคลิปต่อๆไป ฉะนั้นวันนี้ก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเคที่ด้วยกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะดูแลสุขภาพค่ะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสู้ตายค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ